Here comes the music.
ครับ สวัสดีครับผม อยู่ผม War Cat Soldiers ผมในการในเกม World of Tanks ครับผม กับรถถังญี่ปุ่น tier สี่ ชิเน หรือเปล่า <laughs> ชิเนหรือเปล่าครับท่าน นะชิเนหรือเปล่าเออ ตามนี้นะผมคำแปลผิดก็ขออภัยผมผมจะเอาผมเอามาจาก Google Google อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ Google ดิคือเอาชื่อมันไปแปลใน Google Translate ชิเน <laughs> แต่ตามนี้แล้วกันนะผมเรียกว่าชิเนแล้วกันนะ โอเค ก็ขอขออภัยที่หายไปนานครับผม นานหรือเปล่าสามวัน แต่ความจริงก็ถือว่าสามวันนี้ผมควรผมควรจะลงคลิปนะ หรือเพื่อชดเชยกับสัปดาห์ที่แล้วที่ไม่ได้ลงเลย คือแทบไม่ได้ลงเลยแต่ก็ไม่ไม่ไม่ลงสักงั้นเพราะว่า ติดปัญหาเรื่องอ่า ที่บ้านที่บ้านนิดๆนิดๆหน่อยๆคือ พ่อผมนะผมพ่อผมหยุดหยุดหยุด หยุดทำงานเออวันขอวันหยุดทำงานสองวัน อ่าสองวันแต่ไปทำไงทำไปทำแต่ไปทำอีท่าเนี่ยไม่รู้ กลายเป็นว่าไปหยุดสามวันซะงั้น What the fuck คือผมถามแม่ผมแม่ผมผมว่าแม่ครับพ่อผมหยุดหยุดหยุดกี่วันแม่ผมบอกว่าสองวัน แต่แต่เอาไปแต่เอาไปเอามากลับกลายเป็นสามวัน What the fuck ทำไมมันเพิ่มขึ้นมาอีกวันหนึ่งวะ สงสัยคงเป็นแพ็กเกจเสริมแพ็กเกจเสริม คือผมไม่ได้ว่าพ่อผมว่าทำไมต้องหยุดบ่อยคือหยุดหยุดหยุดก็ได้ผมเออเพราะว่าผมก็สงสารนะเพราะงานนี้เพราะงานที่พ่อผมพ่อแม่ผมทำก็คือว่าหนักกว่าตัวนะผม ก็นั่นแหละก็ไม่ว่ากันแต่ สิ่งที่ ผมไม่อยากให้พ่อผม ทำในช่วงตอนวันหยุดที่ผมอยู่บ้านก็คือ การเปิดเพลง ใช่การเปิดเพลง คือพ่อผมเป็นคนที่ชอบเปิดเพลงมาก ตั้งแต่เย็นตั้งแต่เช้าจนถึงประมาณสองทุ่มคือพูดง่ายๆคือเปิดตั้งแต่เก้าโมงอ่ะ ยัน สองทุ่มหรือบางครั้งก็สาม คือเปิดจนเครื่องลำจนเปิดจนแบบเครื่องเสียงแม่งจะพังคือแบบร้อนมากอะ <laughs> จำได้เลยคือร้อนมาก เออนั่นแหละ แต่คือพ่อผมใช้ใช้บลูทูธแล้วก็ใช้โทรศัพท์บางครั้งโทรศัพท์ก็ร้อนชิบหายเลย นั่นแหละก็คือมันก็นั่นแหละแล้วก็เป็นคนว่าพ่อพ่อพ่อผมก็เป็นชอบคนชอบที่ชอบเสียงทุ่ม เสียงทุ่มคืออะไรก็คือเสียงที่แบบตอนเสียงกลองอะแบบตุ่มตุ่มวะเนี่ยเออ แล้วเพลงแต่ละเพลงที่พ่อผมเปิดนี่คือมันจังหวะแต่ละกลองนี่คือเป็น ไอ้เหี้ยเปิดทีกูนึกว่าสงครามโลกไอ้เหี้ยการตอนเดี๋ยวเขาทิ้งระเบิดใส่กันแบบตุ่ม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 ไอ้เหี้ยระเบิดผมหรือเปล่าวะ เออนั่นแหละ โคตรน่ากลัวเลยตอนนี้ผมจำได้คือ เสียงแบบตุ่มนั่นแหละเออออกเรื่องไปไกลละเออ แล้วก็ น้องอ่าเรียกว่าน้องไหนน้องเขียวแล้วกัน เพราะว่าโลโก้เขาใช้ใช้สีเขียวนะน้องเขียวครับ ไอ้เหี้ยแม่งกูว่า creeper ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยน้องเขียวนี่กูแม่งนึกนึกถึง creeper อะไรเหี้ยไอ้เขียวช่างมัน อ่าน้องเขียวครับ อ่าวันนี้ว่างหรือเปล่าครับช่วงประมาณสามโมงว่างหรือเปล่าครับถ้าว่างก็เดี๋ยวเข้า Discord ที่เดิมนะผม Discord ผมไม่เดิมเดี๋ยวชวนเล่นเกม World of Tanks เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วน้องเขาขอเล่น World of Tanks กับผมสุดท้ายก็ไม่ได้เล่นด้วยกันเพราะว่า ทำคลิปแล้วก็หายก็นั้นก็ผมเข้าเข้า Discord ไปน้องก็เขาก็ออฟไลน์ไปแล้ว ก็ตามนั้นก็เลย เออช่างมันเถอะก็เลย เดี๋ยวสัปดาห์นี้แล้วกันนะเอาใหม่นะเออช่วงสองโมงแล้วกันเออเอ้ยช่วงสองโมงสามโมงเออ เหี้ยออกเรื่องไปไกลเดี๋ยวเข้าเกมนะผมส่วนช่วงที่ผมไม่ได้อัดคลิปก็ไปปลดล็อกคันหนึ่งมาผมเจ้าไทเกอร์สองปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วนี่นะผม มีความสง่าอยู่นิดๆนะผมคือมันดูตัวเครื่องดู ผอมลงนะผมคือดูแบบผอมลงแล้วก็มีแล้วก็ยาวขึ้นเกาะด้านหน้าหนาขึ้นด้านข้างเบาบางมาก ส่วนตัวป้อมปืนแนะนำให้คุณต้องรีบอัพ ไม่ไอ้ด้านไอ้ด้านหน้าป้อมปืนไม่โดนยิงได้นะผมน้องแม็กบอกผมนะแล้วก็แล้วก็เป็นจริงด้วยว่าโดนแม่งโดนยิงได้แม่งสามารถโดนยิงได้ด้วย คือแม่งเอาด้านหน้าไปสู้คนอื่นไม่ได้เลย โอเคมาเอาเรื่องไปไกลเดี๋ยวมาอ่านข้อมูลเจ้ารถถัง ชิเน่เออ โอ้โหแม่งกูพูดเหี้ยเลยกูนักหนาวะเนี่ยสี่นาทีละผมขอเปลี่ยนหน้าแป๊บ เออเข้าตัวแอปเลยเข้าตัว Google เอ้ยโอเค อ่ะนะผมผมผมจะเริ่มอ่านนะผมโอเคผม รถถังกลางแบบที่หนึ่งชิเน่เป็นการพัฒนาต่อจาก ชินะ ถูกพัฒนาขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง อย่างไรก็ตามเนื่องจากการขาดแคลนเหล็กกล้ารถถังรุ่นนี้จึงมีการผลิต จึงจึงมีการเริ่มผลิตจึงมีการ จึงมี คือผมแปลกคือจึงมีเริ่มการผลิตแทนที่จะมีการแทนที่จะแบบจึงมีการผลิตเดียกลายเป็นจึงมีเริ่มการผลิตเอ๊ะนี่ไงจึงมีเริ่มการผลิตในปี หนึ่งเก้าสี่สาม มียอดการผลิตเพียงหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยอย่าดอกลิ้นเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคัน เกือบทั้งหมดของรถถังรุ่นนี้ถูกสงวนไว้สำหรับการปกป้องเกาะญี่ปุ่นและไม่ได้เข้าร่วมรบในสงครามใดๆเออ ก็ว่าทำไมกูหาชื่อภาษาไทยไม่เจอเลยสักที่ โอเคเปลี่ยนไปหน้าอีกหน้าหนึ่ง ขอกลับไปหน้าวอลแทงแป๊บ โอเคมา ส่วนข้อมูลตัวตัวรถถัง ตามนี้ ผมคือผมผมจะจะไม่อ่านนะถูกผมซูมซูมให้ดูแล้วกัน แล้วก็ดูเองนะผม อ่าตามนี้นะนี่คือความต้นทางต่างๆนะผมนี่รายละเอียด ต่างๆนะผม อ่า ตามนี้นะ เดี๋ยวผมเลื่อนไปช้าๆแล้ว อ๋อนี่ป้อมปืนผิดอัน <laughs> อ่าตามนี้ <laughs> ตามนี้นะผม อ่านเองนะผมหรือหยุด stop เองก็ได้ผมผมผมจะพยายาม เลื่อนช้าๆแล้วกันนะเออ ตามนี้นะครับ เจาะเกาะระวังสับสนนะไม่มีเจาะเกาะสองอันนะ นี่ ตามนี้ อ่ะเร็วไปเร็วไป ตามนี้ อ่ะโอเคนะโอเคนะ แถมมีวันเกิดให้ด้วย โอเค มา เรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่านะผม วันนี้กะประมาณสามเกมเหมือนเดิม เดี๋ยวขอตัดเลยแล้วกัน โอเคผมเดี๋ยวไปเจอกันในหน้า เข้าเกมผม ไปครับ โอเคครับผม กลับมาเจอกันในเกมนะผม โอ้นานพอตัวเนี่ยหนึ่งนาทียี่สิบกว่าวินะผม โอเค มี tier อะไรบ้าง มี tier สี่สี่คัน tier สามสามคัน โอเค ตามนี้ ติดตั้งลายพรางเพื่อซ่อนตัวไม่เอา เปลืองเงิน เออ ตอนนี้ผมก็ไปแก้ไขเรื่องเสียงพลทหารหายเรียบร้อยแล้วผม นะเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็นที่ผมไปสอนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมสอน ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนให้แล้วกันวิธีการแก้ ทำให้เสียงกลับมานะผม เสียงพลรถถังภาษาไทยนะผม ภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็ได้ บางครั้งระวังระวังเป็นภาษาเป็นเป็นภาษารัสเซียแล้วกัน <laughs> ที่คุณเล่นเล่นเล่นภาษารัสเซียบางครั้งมันกลายเป็นภาษารัสเซียนะ บางครั้งนะผมบางครั้ง หรือว่าเป็นเป็นเป็นเลยวะเออ ไปไป อืมถังเลยเนี่ยยันยันก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยว ปืนหลักมาไหน อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแปลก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 คันนี้แปลก มึงเป็นรถถังอะไรวะเนี่ยโหเหี้ยแรงว่ะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนหลักคืออันนี้เหรอ แล้วแม่งหันทีมึงต้องมึงมึงมึงต้องหันทั้งเครื่อง แล้วมันแล้วด้านบนมันบอกว่าเป็นรถถังขนาดกลาง What the fuck เป็นรถถังขนาดกลางที่แปลกประหลาดที่กูเคยรู้จัก เฮ้ยอย่างนี้มัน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 ต้องเป็นยานเกาะสิ เฮ้ยเป็นรถถังขนาดกลางได้ไงวะ เฮ้ยแปลกแปลกแปลกนี่ก็ขั้นในความว่าแปลกเลยล่ะเออ สุดยอดความแปลก สุดๆเลยคันนี้ โอเคผมขอตัดไปช่วงตอนที่หรือตัดตัดเลยไหมเออตัดเลยกัน มันจะกินเวลาแล้วกันไอ้ผมเดี๋ยวขอตัดไปช่วงตอนที่จบเกมผม ที่นับคะแนนนับเงินนะผมโอเคผม ไปครับ โอเค จบละเรียบร้อย ตามนี้ มา มาสอนวิธีการทำให้เสียงพลรถถังกลับมาเหมือนเดิม อันนี้ผมได้จากน้องแม็กนะผมน้องแม็กเขาเป็นคนบอกผมเองนะแล้วก็ใช้ใช้งานได้จริงด้วย ขั้นแรกเข้าตั้งค่านะผมอ่าแล้วก็ อื่นๆแล้วก็ไปที่แล้วไปหาที่ เสียงพลรถถังประจำชาตินะผม กดเปิดหนึ่งทีแล้วก็กดปิด หรือไม่งั้นถ้าคุณคิดว่ามันกลัวเป็นอย่างนั้นคุณก็กดเปิดไปแล้วก็เล่นเล่นหนึ่งเกม แล้วก็ออกมาแล้วก็กดปิด มันก็จะเกิดเป็นเสียงไทยอ่า ตามนี้นะ โอเคเล่นเล่นต่ออีกเกมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว คิดว่าคันนี้มัน จะจะเล่นยากเกินไปผมขอเวลาปลดขอปลดล็อกหนึ่งครั้งนะผมเออ เอาป้อมใหม่เลยกัน อืมเพราะว่าที่ผมเคยบอกเอ้ยผมผมผมไม่เคยบอกดีกว่า เออผมลืมไปว่าคลิปนี้คลิปนี้ผมเป็น เป็นเทปที่ห้านะผม <laughs> เทปที่ห้าใช่ผมคลิปที่ห้า คือผมอัดอัดใหม่อัดอัดใหม่อะหลายครั้งมากคือพูดเร็วไปบางครั้งก็พูดเร็วไป คือเร็วจนที่แบบแม่งกู คนพูดเองอะ ยังฟังไม่ออกว่าตัวเองพูดเหี้ยอะไรไป คือพูดเร็วจนคิดว่าเออถ้าขาดกูพูดไปกูยังกูยังไม่เข้าใจคนดูมันจะเข้าใจไหมวะ ก็เลยแบบก็เลยแบบอัดใหม่แม่งสามสี่สี่ห้าเทปอะไรเนี่ยนี่คือเทปที่ห้าเนี่ย โคตรเยอะเลยโอเคผมเดี๋ยวขอตัดไปในช่วงตอนอยู่ในหน้า อันนั้นแล้วกันนะผมหน้าเนี่ยจับคู่ไม่ใช่หน้าจับคู่ดีหน้าเลยวะหน้ารอเข้าเกมครับผม โอเคครับผมไปครับ โอเคครับผม มาอยู่กันในเกมนะผม เกมนี้มีโอ้มี tier สี่ถึงห้าคันเลยเหรอ เออได้อยู่ เอ็ม เจ เอ็ม เจ ไหน เอ็ม เจ ไอ้สัตว์ เอ็ม เจ ไอ้โคตรเหี้ยเลย เอ็ม เจ โอเคขอใส่หูฟังแป๊บนึงผม คือรอนานมากเกมนี้หนึ่งนาทีกลัว กลัว ไป เออส่วนส่วนชื่อรถถัง แปลผิดขออภัยอ่า ลืมผมบอกไปยังหรือผมว่าหรือว่าผมบอกไปแล้ว ลืมมั้งผม <laughs> ลืมง่ายชิบหายอย่างผมคนอย่างผมเนี่ย งอน ผมรถถังข้าศึก สองคัน หมุนไปเงบ เงบบังกระสุนไปนัดหนึ่งเก้อย่างเท่ มีรอยกระสุนแบบเฉียดเฉียดด้วยนะเห็นไหมสีสีขาวๆ เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งรอยกระสุนนี่เจ๋งมาก อ่ะแล้วทีมผมหายเรามีมีมีแต่ผมคนเดียว ชิปหายละ ไปดีครับรออะไรมีคนเดียวไปดีครับ มาละชนกล่องช้าลง อุ้ยยายา หันปืนรอเลย ส่วนเป็นเม็ดหนึ่ง ไปซ่อมงอนงอนไปครับรออะไร อืออยู่คนเดียวหนีหนีหนีไม่ได้งั้นก็สู้ หนีไม่ได้งั้นก็สู้เอือก เฮ้ยตายอีกละ <laughs> อะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมกูเล่นโง่อย่างนี้วะหรือว่า หรือว่าเขาเล่นเก่งแล้วกูเล่นโง่วะเนี่ย เออ แง่ตายอีกแล้ว <laughs> ตายอีกแล้ว แล้วตายคนแรกตลอดแล้วตายเร็วเลย ไม่ได้ไม่ทันทำเฮี้ยอะไรเลยกูอะ เออ คือตอนนี้ผมถ้าถ้าคือตอนเนี้ย ถ้าผมไม่ตัดนะ ตอนตอนนี้จะตกอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดนาทีนะผมถ้าถ้าผมไม่ตัดนะแต่ถ้าตัดอาจจะอยู่เหลือประมาณสิบห้ากว่านาทีหรือสิบสามนี่แหละเออ หรืออาจจะน้อยหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นเออนั่นแหละตามนั้นแหละ แต่คิดว่าอาจจะไปถึงสิบเจ็ดด้วยซ้ำ ถ้าผมตัดนะเออ โอเคผมเดี๋ยวขอตัดอีกตัดไปอีกช่วงตอนที่เราจากจบเกมครับผม แล้วก็ เตรียมเข้าเกมอีกเกมหนึ่งแล้วกัน ตอนที่กำลังวัดคะแนนผลนะผมว่าได้ได้ได้เงินเท่าไหร่ได้ดาวเท่าไหร่นะผมโอเคผม ไปครับ โอเคครับผม จบไปที่เรียบร้อยครับผม ชนะอีกแล้วผมอีกเกมหนึ่ง โดยโดยโดยที่ให้ทีมแบกไอ้เหี้ยโง่ชิบหายเลยถ้าเกมนี้จะโดนด่าว่ากูเล่นกากกูก็ไม่ว่าเลยสัตว์ คือแม่งโง่ขนาดนี้เล่นโง่ชิบหาย คือไม่ตายคนแรกเอาไอ้เหี้ยเจอห้องละเอ้ยยามาโตะเลยท่าเรือยามาโตะไอ้ยาเจอ เรือประจันบานที่เองชอบแล้ววะ เอ๊ะแต่ สิ่งเดียวที่ผมว่ามันไม่เหมือนยามาโตะคือมันไม่มีปืนใหญ่รองเว้ยด้านหน้า เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน ไอ้เหี้ยแทนที่กูจะเล่นเกมแต่กูจะพาไปดูปืนใหญ่รอง อันนั้นกันเดี๋ยวขอเล่นเล่นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวแต่ขอเล่นเล่นก่อนแล้วกันช่วงตอนกำลังนี้ อ้าว สวยอย่างนี้ดิทีมไปตอนนั้นกันหมดนั้นก็ พาไปดูแม่งเลย พาไปดูยามาโตะแม่งเลยว่าทำไมผมว่ามันมันไม่มันไม่มีปืนใหญ่รอง เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ด้วยว่ายามาโตะมันควรจะมันควรจะบินยังไงบ้าง นี่พาไปดู คือยามาโตะอ่ะ มันมันนี่อันนี้อยู่แล้วเว้ยมันปืนปืนมันเท่อยู่แล้วปืนมันใหญ่อยู่แล้วอันนี้ไม่ว่าอะไรกัน แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันไม่เหมือนยามาโตะเลยก็คือปืนใหญ่รองไม่มีแล้วหน้าหน้าเรือคือสั้นมากปกติแม่งยาวชิบหายเลย อ่ะ ตรงนี้แล้วกันจอดตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งไปตายอีก คุณคุณจำได้ว่าไหมตรงตรงตรงนี้มันมันมันจะโล่งๆอ่าโล่งๆเพื่อจะให้เราขับรถถังเข้าเข้าไปสู้ได้ แล้วแล้วแล้วน่าจะมีปืนใหญ่หลักสองกระบอก แต่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันควรจะมีปืนใหญ่รองอีกกระบอกหนึ่งคืออันไอไออันเนี้ยไออันไอตัวเนี้ย มาอยู่ตรงนี้อีกอันหนึ่งแล้วก็ปืนต่อต้านอากาศยานต้องมีเพิ่มอีก แล้วก็ต้องมีขนาดยาวกว่านี้นี่คือสั้นพอตัวนะคือมันสั้นมาก ผมคิดว่าก็อาจจะเป็นเพราะไฟล์เกมด้วยเออ ตัวเนี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันควรจะมีตัวตัวนี้สำหรับปืนต่อต้านอากาศปืนใหญ่รองตัวอีกสักอันหนึ่งก็ดี หรือหรือหรือพูดง่ายๆคือถ้ามองมองมองในแง่ดีมันคือมูซาชิ แต่ชื่อมันก็บอกว่าไม่เป็นยามาโตะนี่หว่าเออ จะให้บอกเป็นมูซาชิก็ไม่ใช่ นี่ ผมผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะขนาดไฟล์ผมมันค่อนข้างใหญ่ครับผมก็เลยจัดการตัดแปลงนิดๆหน่อยๆจนได้เป็น ยามาโตะที่ถูกปลดอาวุธไปค่อนข้างเยอะพอตัวนะผม เออ ผมจริงมันควรจะไม่ต้องมีปืนอากาศต่อต้านอากาศยานนี่ไม่ตรงนี้แม่งเรียบไปนะเออ เจ๊ไปไปไปพูดมากคำเพลงกูเล่นเกมไอสัตว์เล่นรถถังพูดยามาโตะไอสัตว์พูดเรือ แต่มันก็จริงนะเออ ถ้าคนแฟนคลับยามาโตะนี่คงรู้เลยว่าตัวนี้มันควรจะมีปืนต่อปืนใหญ่รอง ไปไปไป อืม อืมอืม เออส่วนการทำคลิปส่วนส่วนการทำคลิปทำคลิปชดชดเชยนี่ ทำดีไหม สวย การทำคลิปชดเชยนี่อาจจะผมว่าทำก็ดีเหมือนกันนะเออชดเชยคลิปที่ผมไม่ได้ลงสัปดาห์ที่แล้วกับวันกับวันอังคาร หรือเปล่าน่าใช่นะเออ เหลือชดเชยแล้วกัน วันนี้ก็ไม่รู้กันว่าวันนี้วันอะไร ลืมไปหมดแล้ว หลังจากที่ไม่ลงคลิปคือตารางนี่คือมั่วเลยผมมั่วเลย เออมั่วเลยอ่ะ อืมอุ้ย เดี๋ยวค่าทำคลิปชดเชยที่ผมคิดว่าผมอาจจะลงวอลเป็นวอลวอชิพผมเกมเรือรบมาแหละเออ กะตอนนี้อาจจะเป็นเรือ สักลำหนึ่งที่น่าสนใจไอ้พวกพิฆาตไหมพิฆาตมันปลดเร็วดิเออ ทุกเรือพิฆาตแล้วกันปลดเร็วดิ งอน งอนงอน โหทุกคนได้ได้หนึ่งคิวกันหมดมีแค่คันเดียวก็คืออะไรวะแพนเซอร์ใช่ไหมใช่แพนเซอร์จริงด้วย อ่าติดดิน เอ้ยเงินฟ้า โป้ง ยิงมันเพื่อน กูยิงเองก็ได้ ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะจะโอเคจบแล้วกันเออผมคิดว่าคลิปนี้คลิปนี้น่าจะสั้นพอตัว น่าจะสิบห้านาทีหรือเปล่าคาดการไว้นะคาดการคาดการ โอเคมา จบคลิปแล้วปิดคลิปแล้ว โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ เอาเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมเอาไปต่อ part หน้าผม part หน้าคิดว่าจะลงไปเจ้าไทเกอร์สองแต่ขอเวลาปลดปืนกับปลดป้อมปืนให้ได้ก่อนแล้วกันเพราะว่าที่บอกปืนไทเกอร์เอ้ยเคยบอกด้วย ผมขอบอกเลยว่าไทเกอร์หนึ่งใช้ปืนเอ้ไทเกอร์สองใช้ปืนไทเกอร์หนึ่งนี่คือเจาะรถถัง tier แปดทุกคันอะเทียบไม่เข้าเลยหรือบางครั้งจับไปเจอ tier เก้าไอ้เหี้ยไทเกอร์ปืนไทเกอร์หนึ่งมึงยิงใครไม่เข้าเลยไอ้สัตว์ แต่ข้อดีคือมันโหลดเร็วเออโหลดเร็วแค่นี้แล้วแต่ที่ผมบอกอะแม่ง ยิง tier ยิงใครแทบไม่เข้าเลยโอเค bye ครับ
のわらヤマト舞咲かせしぶきを。